ติ๋ม เจ๊ติ๋มเชียงใหญ่ไม่ใหญ่เชียงรายไม่ละไม้เชียงม่อม
เดี๋ยวรอ มันมาแล้ว
แม่ละม่อมเชียงคาน ข้างในนั้นอีกตัว อุ้ย โอ้ อิว
โอ้ย
ไอ้เหี้ย ต้นมึงมองกูทำไมเนี่ยไอ้สัตว์มึงไปมองคนอื่นไป กูแบบเทพอยู่แล้วไม่ต้องมองหรอก
ไอ้ลี่เข้าเต้นละ
ไอ้โดนไอ้เหี้ยมึงต้องเห็นฉากเมื่อกี้ กูยิงกันเป็นชาติอะ แล้วแม่งเอามีดฟันกูตอนช็อตสุดท้าย
โอ้ยเหี้ยไม่มาสักทีวะเกมจะจบ
ไอหมาตัวไหนมันบอกว่าไม่มีวันเรืองแสง
แล้วถือ skin หรือยังล่ะ
เอาทนายมา เก๋
เจียเอาสไนเรืองแสงไว้ก่อนนะ
คนเราอ่ะ
ให้ทุกคนรู้
เข้าที่หลังแต่สำเร็จ
window หลายตัว window หลายตัว หลังเข้าเหรอ
window จะจริงเปล่า
เรียกเฮียบีมาเล่นแทนกูดิแต่เลย
น้องปอดแตก
กับไปอยู่ในโลกโม บ้าของกูแล้ว
เศษมันทำอะไรวะ
ลอง back site
เฮ้ย
โอ้ยตรงนี้สองกูหงุดหงิดแล้วนะเล็งนี่ไม่โผล่เล็งนี่ไม่โผล่
ระวัง
มีอีกตัว
ไม่มีฮิวไม่มีฮิวอีกแล้วเหรอ
เอ็ดไปดีเอ็ดไปดีไอ้เหี้ย
เฮ้ยได้เสียด้วย
บอกมันอยู่ข้างบนหัว
โอ้โห
ดูออร่านี่ดูออร่านี่มีปืนด้วยมีปืนด้วย
ไม่เห็น
ดูพวกเขาดิ
ไหน
แล้วดูพวกเราดิ
กูได้ลูกใหม่ สแกนป้ายจบ นี่สแกนป้าย
ไอ้ต้นอีกอันนึง
หมดแล้วนอนมันมีลูกเดียว
ลองบีเศษเท่าอยู่คนเดียว นั่น
เรียวหมด ไอรีบ้าไป
กระสุนหมดกระสุนหมด
รีพอแล้ว
กระสุนหมด
ไอรี
กำลังจะเกิด
หยอกหยอก skin แชมเปี้ยนอ่ะ
น้องลนน่ะน้องลนสแกน
เติมแล้วอ่ะมันสวยจัดเลย
คุณบีม
ใครก็ได้
ไม่ไหวแล้ว
ทะลุกล่องเข้าหัว
ช่วยแล้วช่วยแล้ว
ไอ้ต้นมัน
เฮ้ย ไม่ใช่ช็อปฟิกเข้าหัวโคตรเท่ เลน่า40
มันอ้อมจังอ่ะ
<laughs> ยี่กดบนแบล็กเลย
สวย
จะรู้อ่ะ อุตส่าห์วิ่งไล่ตาม
อีดอกมีออฟนะ อีทีออฟทีวีแมนปะอ๋อสวยพี่ลี่โคตรตึงเลยครับ
โอ้พี่ลี่กลับมาแล้ววะน้อง
เล่นเอาปะ
โอ้ยแล้วเมื่อกี้เม็ดสุดท้ายด้วยกูเหลือหนึ่งนัดสุดท้ายพอดียิงเลน่าตายไม่เล่นไม่เล่น
ชี้มันบูลเลตดีมบ่
เฮ้ยโคตรตึงว่ะ
มามามาแต่นั่นแหละ
บีมึงไปไหน
เอาไปมึงโลไกลจังบีม
กูกลัวกูกลัวกูกลัว
ไหนวะมึงออนติไปไหนเนี่ยเฮีย
Down B.
โทษทีเพื่อนผมกำลังช้อปปิ้งอยู่
ไอ้ลี่ลากู
กูจะตายอยู่แล้วไอ้ตา
มิดปะ maybe he mid
เฮ้ยตรงนี้นะ ต้นไม้อ่ะต้นไม้เยอะ
รีบไปตัวเลยปิดตัวเลยอ๋อโอเคนึกว่าจะอยู่
ต้นไม้เยอะนะเคโอนปามีดมาว่าอะไรเชียว
นี่กูปิดนะ
ปิดเลยปิดเลย
ดูดิเหมยถ้าเรารักษาตำแหน่ง
มึงเอเถอะ
ห้าคนอะ
เอ็ดปะเอ็ดปะให้เอ็ด
ไม่รู้อยู่ไหนอ่ะ
หาไม่เจอ
ไปเลยอยู่เงี้ยแหละ
เอ็ด เอ็ด
โยบฉันโยบฉันโยบฉัน
ยิงคูอยู่ยิงคูอยู่
เองมันเย่
ง่ายจัด
โคตรทงไอ้เหี้ย
โดนไปดีโดนไปดีมันหลอนแล้วไอ้เหี้ย
ทงจัด
แม่งแฟดกูแล้วกูยิงปาดหัวมันได้